สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอ ยอดมนุษย์ และก็ สไปเดอร์แมนนะครับ ทำความผิดอะไรก็ไม่รู้ครับวันนี้ โดนจับครับ โดนผูกโซ่ไว้เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ น่าสงสารมาก ทำความดีมาตั้งนานครับ เขาล่ามไว้เลยครับ โอ้โห ที่เสาไฟฟ้า โอ้ พี่สตาร์คไม่สามารถที่จะ ช่วยตัวเองได้เลยครับ แค่โซ่อันเล็กๆเอง อ้าว แล้วตัวอะไรเนี่ย อ่า ครับไอรอนแมนครับ โดนจับครับพี่น้อง โดนจับแล้ว โดนจับแล้ว แล้วก็สไปเดอร์แมนก็มาช่วยก็ช่วยไม่ได้ครับ โดนล็อกไว้เหมือนกันครับ โอ้ นี่คือในส่วนของ ยอดมนุษย์ของเรานะครับ แอดเวนเจอร์ของเราไอรอนแมนโดนจับครับพี่น้อง ไปดูชัดๆครับ โอ้ โซ่เส้นนี้ใช้ไม่ได้เลยครับ